มาทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลนะคะ จะพาเราไปติดตามความน่ารักและน้ำใจของคุณหมอโรงพยาบาลที่จังหวัดลำปาง และชมรมผู้สื่อข่าวภาคเหนือค่ะ ที่พร้อมใจกันจับไมค์ร้องเพลง หารายได้เพื่อนำไปช่วยเหลือเด็กบนดอย ที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งสำหรับใช้ในการเรียนและการใช้ชีวิตนะคะน้ำใจในครั้งนี้แบ่งปันกันขนาดนี้ คนรับก็อิ่มเอมใจ บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
นะท่านใดเบื่อกับการทำบุญก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอมใคร จะ
วันนี้คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดลำปางมาดูจิตอาสาที่ใครๆรู้จักเขาดีในชื่อลุงแดงใครจะรู้ว่าลุงแดงคนนี้เป็นถึงรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ลำปางที่อุทิศตนคว้าไมค์เพื่อเปิดหมวกตระเวนไปตามที่ต่างๆเพื่อหาเงินช่วยเหลือน้องๆผู้ยากไร้ที่อยู่แหล่งทุรกันดารบนดอยสูง
วันนี้ลุงแดงได้รับเกียรติจากชมรมผู้สื่อข่าวภาคเหนือชวนชวนลุงแดงมาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมช่วยเหลือน้องบนดอยสูงซึ่งน้องๆกำลังหนาวเหน็บอยู่บนดอยสูงในขณะนี้ที่บ้านแม่กาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับก็เลยต้องมาร้องเพลงที่ถนนคนเดิน ที่หน้าอาคารม่องง่อยซินเป็นประจำทุกครั้งที่มีกิจกรรมการกุศลลุงแดงก็จะมาที่นี่ครับ
เสียงเพลงที่แลกมาเป็นน้ำใจเหล่านี้จะส่งมอบไปยังพื้นที่ของหมู่บ้านแม่กาหมู่สามตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางที่มีความลำบากระยะการเดินทางไกลปัญหาน้ำไฟก็ยังเข้าไม่ถึงเท่าที่ควรและเด็กๆก็ประสบปัญหาในด้านการศึกษาซึ่งไม่มีโรงเรียนเป็นศูนย์เด็กเล็กต้องไปเรียนต่างถิ่นหรือในตัวเมือง
เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมก็ช่วยให้เด็กที่ ยากไร้แล้วก็ไม่มีความอ่าอย่างเช่นว่า ต้องมีแบบ ทุนนะครับผมที่การใช้การดำรงชีวิตต่อไปนะครับผม
วันนี้บทเพลงทุกบทเพลงล้วนมีค่าและมีความหมายแก่น้องๆบนดอยสูงเป็นสิ่งที่ดีที่ได้ช่วยน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเรียนได้มีทุนในการเรียนในอนาคตต่อไปเป็นสิ่งที่ดีที่ได้ให้โอกาสผู้ที่ยังไม่ได้รับโอกาสให้มีโอกาสในสิ่งที่หวังและรอคอย ต้องขอบคุณในเสียงเพลงที่แปรเปลี่ยนเป็นน้ำใจ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ร่วมกันให้แบบไม่ทิ้งกัน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
เป็นยังไงคะ เห็นภาพเราต้องบอกเลยว่าสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ